โอเค ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ livecaster กันอีกเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับเกม D O ทู นะผมหรือ Dead or Arrival สอง นะผมอ่าซึ่งถ้าแปลตามตรงนะผมก็คือตายหรือรอดภาคที่สองนะผมอ่าก็เป็นเกมแนว zombie shooting นะผมอ่าก็คือ zombie shooter เอาง่ายๆนะผมเป็นไงเกมยิงซอมบี้ไปเรื่อยๆไปบางๆนะผมนะครับอ่ะรอมัน in initializing นะผมก็คือ install ก็คือ install นั่นเองนะผมทำการเข้าเข้าสู่เกมนะผมก็อาจจะนานหน่อยนะผมไม่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับchannel ผมนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะผมก็อย่าลืมกดด้วยนะครับผม channel นี้ก็จะอัพทุกๆอัพคลิปทุกๆสัปดาห์ในช่วงปิดเทอมนะผมช่วงเปิดเทอมหรือช่วงเรียน ก็จะอัพคลิปแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะผมซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับผมอ่าส่วนช่วงสอบนะผมในแต่ละครั้งนะในแต่ละปีนะผมช่วงสอบนะครับ ผมจะไม่ได้อัพคลิปนะผมอ่าโอเครอมันโหลดต่อไปมันโหลดต่อไปมันโหลดต่อไปรอมันโหลดต่อไปมันโหลดต่อไปมันโหลดต่อไปรอมันโหลดต่อไป เข้าใหม่มันก็จะโหลดนานอย่างนี้แหละ <laughs> นะผมอ่ะเดี๋ยวผมลองปิดแล้วเปิดใหม่แล้วกันนะ มา ขอย้ำนะครับ นี่ภาคที่สองนะครับ ไม่ใช่ภาคแรกนะครับผมนะโอเค มันต้องขึ้น loading นะครับผม มันต้องขึ้นโหลดนะครับผม ถ้าขึ้นโหลดเมื่อไหร่โอเค เสียงมาอย่างนี้ก็ชัดเจนเลยครับผม โอเคครับผมมาแล้วครับผม มาครับผมมาเรามาดูครับผม อันนี้ก็ play ครับผมจะมีสองโหมดนะครับผมก็คือ single player กับ multiplayer ครับผม single player ก็คือเล่นเดี่ยวครับผม multiplayer ก็คือเล่นเป็นทีมหรือเป็นคู่ครับผม มาดู costume กันครับผมก็คือ จะมีของให้ครับผมหมวกเหมือกอะไรพวกนี้ครับผมก็มีนะครับผม ก็ตามราคากันไป middle ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรไม่รู้นะครับผม bottom ก็เป็นขาครับผม อัปเกรดครับผมก็คือจะมีอ่า skill ให้อัปเกรดให้อัปเกรดนะครับผมก็ดิวนะครับผมก็จะมีของมาใหม่ครับผม ก็คือเป็น Deadshot Hunter อะไรพวกนี้ครับผม มาเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับผม อ๋อ มีให้เลือก map ด้วย อ๋อ เป็น car park warehouse office processing room ห้องวิจัยอะไรพวกเนี้ย บลาเบลเบลด blast furnace นะผมก็เป็น ที่เตาปฏิเผานะผมก็มา Broken down cars rotting co corporate corpses and the walking dead are all you you will find in this car park. Time to clean it up and find where you parked it the car. แต่ผมถ้าถ้าแปลผิดขออภัยด้วยนะผม นะ โอเค ก็การบังคับนะผมก็ตามนี้เลยนะครับผมก็คือทางซ้ายจะ move ทางขวาก็จะยิง ก็จะมีกระสุนให้นะผมแล้วก็ส่วนอีลูกปืนนะผมก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนปืนได้นะผมส่วนปุ่มสีทองนะผมหรือจะเป็นปุ่ม pause อ่าเป็นปุ่มอ่า buy shop อะไรประมาณนี้นะผม มา สี่นาทีแล้วยังไม่ทันจะเข้า <laughs> ยังไม่ทันจะเล่นเลย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห สี่นาทีแล้วเนี่ยยังไม่ทันจะเข้าเล่นเลยจ้า โอ้ย loading นานไหมเนี่ย มันก็ไม่นานนะมันก็เร็วเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเกิดเอ่อโทรศัพท์หรืออะไรพวกเนี้ย โอเค อ่าแล้วก็ move ไป โอเค เข้าตรงนี้ โอ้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  โอ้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 บังคับบังคับบังคับผมยิงเสียง โว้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  โอ้โหกราดยิงเลยโอ้โห เดี๋ยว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 เสียงดัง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 ขออภัยด้วยครับ เข้าตรงไหนวะเนี่ย โอ้ ไม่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  ทำมากันมาเลย มา ต่อไป double damage เลยเอามานี่ อู้เจ็บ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 อุ้ยตายเลย โถ่เอ้ย อืมมานี่ โว้โว้โว้ เอาแล้วไงครับคุณผู้ชมครับ ต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนปืนแล้วต้องเปลี่ยนปืนแล้วอย่างนี้โอ้โหตัวใหญ่เจ็ดเค โว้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  โอ้มีตัวใหญ่มีตัวใหญ่ no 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 เล่นนี้เลยก็ได้วะ ตายอยู่แล้วเนี่ย บ้าเอ้ย โอ้โหตัวใหญ่มาอีกชิบหายเอ้ย เดี๋ยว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  คือวิ่งมันจะเพิ่มอ๋อคือวิ่งมันจะเพิ่ม damage ด้วยมันเพิ่มเอ่อ เอช พี เราด้วยโอเค มาทำไม มาทำไมให้อายบ้านนาหนอ มาทำไมมาทำไมให้อายบ้านถ้าเกิดคลิปแหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมว่าคลิปนี้มันกินสเปคอยู่นะผมมันกินสเปคในการอัดคลิปด้วยนะผม เออตัวใหญ่มาโว้ย โอเคครับ quest มาครับผม yeah ผมมาเรื่อยๆเนี่ยอุ้ยเจ็บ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  โอ้นี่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  เอาว่าวแดกอีก ขอบคุณมาก เอาว่าวแดกต่อไป อืม headshot ครับ one shoot enable ครับผมโอเค one shoot อือ อือเฮ้ยหลังหลังโอ้โหเจ็บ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 โอ้ยหนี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 ก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหข้างหน้ามาโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วมากันเป็นตรงนี้ มาเป็นตรงนี้ ยิง โอ้โห เอาไอ้บ้าโอ้ยเออไอ้สัส โอ้ยอย่าอยู่อย่าอยู่นิ่งครับอย่าอยู่นิ่ง อุ้ย โอ้ยกอดพิสตันครับผมโอ้ไม่พอครับผมตังค์ไม่พอ โอ้ เล่นนี้เลยนะครับผมแปดนาทีแล้วนะครับผม Soldier Killed ร้อยซอมบี้นะครับผมได้ตังค์ด้วยนะครับผม โอ้ อันนี้คืออย่างเอ้ยโฆษณาขึ้นมาทำบื้อ โอเค <laughs> เหนื่อยเลยนะผม โอเคมีอันนี้ด้วยโอเค มีแบบ unlock ให้ด้วยนะ Punisher มาเลยครับผม คือมันเลือกด่านได้อย่างเงี้ยครับผม มาเดี๋ยวเราลองมาดู warehouse กันนะครับผม อ่า อันนี้มันเชื่อมต่อกับอันไหนอะ รู้ว่าช่างมัน เอานี่มาแล้วกัน เฮ้ย แต่งเป็นไดโนเสาร์ได้สุดยอดมาก โว้ วมีมาจากไหนนะ โอ้มาแล้ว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  ขึ้นตรงนี้ก่อนด้วยโอเค ว้าวโอ้โห ถอยสิครับอือหือ เดี๋ยวก่อนสักครู่ เอ่อขอดูหน่อยว่ามันซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย โอ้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 ยิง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  ยิงให้ damage ก่อนให้ damage ให้ damage ดิ เพิ่มดิ ทำไมไม่เพิ่มวะ โอ้ยคิดตายแล้วเอ้ยโอ้โหเต็มเต็มเลย โอ้ยไม่พอครับผม มาแบบอือหือ อะไรหนา อะไรนักหนาฮะ อืม โอ้ยจะตายแล้วโว้ยอือหือ โอ้โหตายแน่นอนชัดเจนเลยครับ อืม โอ้ มีการแชร์ด้วย โอเคมา สิบเอ็ดนาทีแล้ว โอเคก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผมเจอกันใหม่กันใน ครั้งต่อไปนะผมกับเอ่อ Dead or Alive Arrival สองนะผม อ่าก็ ถ้าชอบก็กดไลค์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าใช่ก็กดแชร์หรือกด love นะครับผมอ่า love พวกเรา love ผมนะครับผมในการแคสเกมนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย